ที่ แม่น้ำคงคาที่พาราณสีอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยหนาวเท่า ที่ กุสินาราที่เชตวันสาวัตถีที่ลุมพินีนะเพราะมันก็ห่างออกมาจาก เทือกเขาหิมาลัยแล้วนะอิทธิพลมันก็ไม่ได้โดนเยอะเหมือนฝั่งนู้น เราอาจจะเคยเห็นเนาะช่วงออกข่าวเนี่ย มีช่วงหนึ่งในแม่น้ำคงคานี่สะอาดมากเพราะว่าคนไม่ได้มากัน แต่ช่วงโควิดแต่ว่าช่วง ที่เขามาทำพิธีนะเขามีความเชื่อตอนนั้นเนี่ยว่าโควิดถ้ามาล้างมาอาบน้ำเนี่ยมาทำพิธีที่แม่น้ำคงคาโควิดมันจะหายแต่ที่ไหนได้โควิดระบาดนะช่วงนั้นคนตายเยอะเลยก็มีการเผาศพเยอะเลย โควิดมันระบาด เพราะว่ามันไปตามน้ำนะเชื้อโรคบางทีนะ มันไม่ใช่ว่าพวกจุลินทรีย์มันจะกินเชื้อโควิดนะ มันกินบางจุลินทรีย์มันก็กินเชื้อโรคบางตัวนะ มันก็ไม่ได้กินทั้งหมด เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ท่ามณิกันนิกา ท่ามณิกันนิกานี่ก็มีความเชื่อนะความเชื่อว่า พระศิวะนะเคยมา ดื่มมาอาบมาใช้น้ำที่ตรงนี้เยอะ แล้วพระศิวะเนี่ยลืมตุ้มหู ทำตุ้มหูตก ที่ท่าตรงนี้นะตุ้มหูก็คำว่ามณิกันนิกานี่แหละก็เลยตั้งชื่อว่าท่ามณิกันนิกา เดี๋ยวเราไปตรงนี้นะเราก็จะ ทำการบังสกุลนะ อนิจจาวัฏสังขาราเป็นการพิจารณาความตายเป็นการเจริญมรณานุสตินะ ทำให้เราได้ตระหนักระลึกรู้ นะ คนเราเนี่ยบางทีถ้าเราไม่เห็นความป่วยความตายเนี่ยเราอาจจะประมาทนะแต่ว่าพอเราเห็นความป่วยเนี่ยว่าเรานี่ก็ป่วยได้นะเรานี่ก็ตายได้นะ เราจะความประมาทของเราจะน้อยลงเราเห็นคุณค่าของชีวิตเพิ่มมากขึ้นดังนั้น เวลาคณะที่มาที่นี่เราจะได้สัจธรรมเขาจะมีการพูดนะที่นี่ นะ รามนามสัจจะแฮเวลาเขาแบกศพมาเขาจะแบกมา4 คนนะหามแคร่ไม้ไผ่มาเขาก็จะพูดรามนามสัจจะแฮ นะ รามก็แปลว่าพระรามนะเป็นเทพเจ้าของเขานามก็คือชื่อนี่แหละ สัจจะสัจจะก็แปลว่าความจริงนะ ชื่อของพระรามเป็นความจริงหรือว่าความตายเป็นความจริงเป็นสัจจะ นะ เพราะนั้นเขาก็ให้คนได้พิจารณาธรรมนี่โยมลองดูสิข้างหน้าเราเนี่ยเห็นไหม ดูขั้นตอนต่างๆของเขานะ ที่นี่ละเอียดมากนะ แล้ว อาตมาจะอธิบายให้ฟัง เวลาเขาหามศพมานี่แหละเขาจะหาม4 คนเป็นผู้ชายผู้หญิงส่วนมากจะไม่ค่อยได้มาผู้หญิงจะส่งศพอยู่ที่บ้านส่วนมากผู้ชายจะมากัน พอมาก็จะเอาศพใส่แคร่ไม้ไผ่มา แล้วก็จะหามมา เขาก็จะพูดรามนามสุตแฮ รามนามสุตแฮ แล้วก็เดินมาที่ริมฝั่ง แล้วก็จุ่มน้ำนะ เอาจุ่มน้ำสามครั้ง เป็นการล้างนะ ล้างมลทิน ล้างสิ่งไม่ดีออกไปนะ ก่อนที่จะเผา บางทีก็เอาวิดน้ำ เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำคงคานี่เป็นน้ำที่จะชำระของไม่ดีต่างๆ ออกไป เดี๋ยวเราจะได้มานะ ทำบังสุกุลตรงนี้ เดี๋ยวให้เรือนิ่งแป๊บหนึ่งหน่อย เห็นไหม เนี่ย เขาก็ยังเผาอยู่ เห็นไหม บางช่วงเนี่ย เชิงตะกอนไม่พอนะโยมสังเกตดู ฝั่งซ้ายมือจะมีสองเชิงตะกอน ฝั่งขวามือประมาณสักสี่เชิงตะกอน สามสี่เชิงตะกอน แล้วบางทีเขาเผา เขาฟืนเผาเลยไปเชิงตะกอนเองเลยนะ มันไม่พอกัน มันก็จะมีชั้นวรรณะนะโยม ข้างบนจะเป็นวรรณะกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์ ศูทรลงมา เห็นไหม มันจะมีชั้นชั้นชั้นแบ่งวรรณะกันนะ เห็นไหม หามลง ไม่ใช่หามฟืน <laughs> อาตมานึกว่าหามศพ เรือนิ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะนะ ทำการบังสุกุล